Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
นะครับมาเมื่อกี้เราสุ่มไปแล้วในไลฟ์นะ นี่ฮะ อีก6วันนะครับมีเวลาจำกัด7วันนั่นเองนะครับสำหรับอาวุธเฉพาะหูฟังกลเสร็จอันนี้อยู่ใน ID ตัวเองนะครับ ก็ มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยอัพเลยแล้วกันตรงนี้โป๊กไป พลังเพิ่มขึ้นมา 40,000 เองเหรอ <laughs> อันนี้พลังยังน้อยอยู่โอเค เรื่องรีวิวอะไรทำคลิปรีวิวไปแล้วนะมาดูว่า ID ตัวเองจะตึงขนาดไหน ID ตัวเองจะตึงขนาดไหนมาดูลานประลองกันลานประลองลี่เล่นไปหมดยัง เล่นไปหมดแล้วดิ เล่นไปหมดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวลองท้าสู้อันดับหนึ่งดูไอที่อยู่ตรงเนี้ย139เหรอ เฮ้ยไม่มีอัศวินเฮ้ยนี่น่าลอง น่าลองไป ดูดิ คนไม่มีอัศวินกับคนมีอัศวินมันจะขี้โกงขนาดไหนคนมีอัศวินอาวุธเฉพาะ มาดีจานตรงนี้ ไหนลองดูสิเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่ <laughs> สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ เศษ UR นี่แหละผมสุ่มไปได้0เศษอ๋อเหรอไอ้สุ่มอาวุธอ่ะสุ่มอาวุธแล้วได้0เศษเหรอโอ้โหโคตรเวอร์ เฮ้ยแต่เขามีฟุบุกิอะเนี่ยเขาหยุดไล่ ulti ได้นะแฟลชประกายแสงของผมนี่หนักเลย พี่ครับโดนแบนแจ้งทางไหนได้แจ้งทีมงานเลยครับกลางไลฟ์คนดูน่าจะเยอะ20โค้ดผมคนไม่น่าทัน20โค้ดแจกวันที่15ครับ แจกวันที่15นะครับ20โค้ดไม่ใช่วันนี้นะ แจกวันที่15นะครับสำหรับโค้ดนะครับแรงจริงนะครับ2ดาวไป3ดาวผมลองตกคนพลัง120ล้านได้เฉยเลยเดี๋ยวรอดูของผมดูนะครับผม อย่าสลันแหน่สวัสดีด้วยครับผมว่าแต่ Easy Way เขาไปเห็นไปไหนแล้วครับไม่เห็นไลฟ์ นั่นสิ ผมก็ยังไม่เห็น ปาทูไลฟ์เหมือนกันไหม Easy Man เขาไปไหนไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะ เดี๋ยวรอดูตอนนี้ระเบิดเพียไปเฮ้ยแต่สวินยังยืนได้อยู่หมุนอีกแล้วเหรอ คนดูเยอะดิ คนดูเยอะดิ สวัสดีครับสวัสดีครับ หมุนเหรอ หมุนได้ไงอ่ะอันนี้ลดความละเอียดมาแล้วเนี่ย มันก็ยังขึ้นว่าเชื่อมต่อเสถียรอยู่นะมีใครหมุนมั่ง ใครไม่หมุนกด1ใครหมุนกด2ไม่หมุนกด1หมุนกด2มา test กันหน่อย พี่แจกโค้ดตอนไหนครับกลางไลฟ์ครับถ้าเกิดทำตัวดีๆนะ ถ้าทำตัวไม่ดีไม่หมุนไม่หมุนโอเคของผมปกติโอเคตกใจเลยนึกว่าพี่ด่าใคร เอาชื่อคนอย่าสารแหน่อย่าสารแหน่เอาหนึ่งกันหมดโอเคโอเค ใครมีโค้ดของ Easy Man บ้าง Easy Man เขายังไม่แจกนี่เขายังไม่ไลฟ์เลยด้วยซ้ำ นะครับต้องรอ โอเคโอเคขอบคุณมากครับสำหรับคนที่พิมพ์หนึ่งมานะครับ โอเคแปลว่าไม่หมุนเนาะโคลองรีเน็ตดูลองชื่อผมเองใช่ครับมาแล้วซึ่งจากกล Transform Silver โจมตีเหนือขีดจำกัดขั้นสุดยอดป้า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 ไปไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เข้าเลยตายเองด้วยแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็โจมตีเหนือขีดจำกัดแล้วป้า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 ไปก็ยังมาทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะตุยไปเองแน่นอน แน่นอนเลย แน่นอนเลยจังหวะนี้เฮ้อเราเกิดขึ้นมาใหม่อีกทีนึงแล้ว Transform Silver โจมตีเหนือขีดจำกัดแบบขั้นสุดยอดป้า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  ระเบิดเพี้ยอย่าพิมพ์โค้ดนะครับไม่งั้นโดนนะครับ โดนอิเซไกนะครับสองด้วยเหรอมีคนหมุนด้วยเหรอลองรีหน้าจอดู refresh หน้าจอดูแล้วไปหวานอีกทีนึงแล้วปาดอีกทีนึงครับโจมตีเหนือขีดจำกัดพี่ครับจุดแจกโค้ดว่าแจกแน่นอนครับถ้าทุกคนทำตัวดีๆครับ ถ้าทุกคนทำตัวดีๆผมแจกอยู่แล้วครับยังไงก็แจกอยู่แล้วครับ ผมกดไลค์กดแชร์ให้แล้วครับพี่โอ้โหขอบคุณมากๆครับสุดยอดไปเลยนะน้องพีทแอนิเมชั่นมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับโอ้โห จะมีคนได้ไปต่างโลกซะแล้ว ใครหมุนกด F5 นะครับผมโอเค ไปครับ Transform Silver แบบขั้นสุดยอดแล้วปาดไปเกวินไปหวันไปที่เรียบร้อยครับตรงนี้แล้วเกือบแตกครับแล้ววอราชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาอีกทีหนึ่งขอ Transform Silver โจมตีเหนือขีดจำกัดอีกรอบหนึ่งป่า ไปยังไม่ตุยแต่ว่าก็ใกล้เต็มทนแล้วใกล้เต็มทนแล้วตรงนี้มา รอได้เลยครับรอได้เลยครับตรงนี้โอ้ติดโล่ครับสนามแรงบิดมายืนได้อยู่เอาล่ะ Hologram Strike ครับ มาบึ้มมา บึ้มมา โอ้แล้วหมดครับ หมดอย่างนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับ อัศวิน หมดแล้ว อัศวินหมดแล้วจะแบกได้ถึงไหนกัน จิโกโยจิมา พลังห่างกันเหรอทำไมของผมปาดเข้าทุกรอบพลังห่างกันครับห่างกันมากๆด้วยอันนี้ไปห้าวไงอันนี้ไปห้าวไง อยากรู้ครับทำไมมีคนใช้ซอมบี้แมน UR มากกว่าแฟต UR เหรอครับแฟต UR มันโดนฟูบุกิอ้าวจบเลยสู้ไม่ได้ อันนี้สู้ไม่ได้พลังห่างเกินไป อาจจะทำให้เห็นว่า อันนี้เขาไม่มีอัศวินจักรกลก็จริงแต่ว่าเขาสุดในทางนี้ก็สู้ไม่ไหวนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่อันนี้ไม่มีฟูบุกิ อันนี้ไม่มีฟูบุกิแต่มี Goketsu ป่ะมาลองดูกันไหวหรือเปล่า ซอมบี้แมนเขาเพิ่ม speed ให้กับเพื่อนบล็อกลูกไฟด้วยนะครับแฟดนี่โดนฟูบุกิปิดกั้นการไล่ ulti แฟดก็เลยถ้าแฟดไม่เจอฟูบุกิใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเจอฟูบุกิแฟดไปไม่เป็นเลยนะครับผม เปิดภาพ 1080 แล้วแต่เหมือนภาพ 360หรอ เกิดอะไรขึ้น จริงเหรอแปลว่าสัญญาณส่งไม่ค่อยดี แจกโค้ดยังครับถ้าทำตัวดีๆเดี๋ยวแจกเลยครับ <laughs> ยังครับตอนนี้ยังไม่แจกโค้ดครับไกลละไกลละอย่ามาเอาแต่โค้ดอย่างเดียวดิมาดูการเล่นด้วยดิ ห่างจริงผมนึกว่าไม่ถึง50 ล้าน ผมโคตรเซ็งเลยพี่นัทอ๋อขอบคุณครับ ทำไมพี่นัทอันดับตกไกลจังอ๋อไม่ได้เล่นเลยครับตัวผมเป็น พี่ทูขึ้นไลน์แล้วโอเค ของผมมันเป็นเปลี่ยนมาเป็นสายฟรีเต็มตัวแล้วครับ ส่วนใหญ่จะไปเน้นเล่นไม่ใช่เล่นหรอกไปดูแลไอดีพี่บัตนะครับมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดู ไอดีของผมอันลี่ดูแลให้เฮ้ยแต่นี่ปาดเข้าอยู่นะอันนี้ปาดเข้าอยู่ เฮ้ยถ้าพลังพอๆกันมันก็จะประมาณนี้แหละ กดไลค์ให้เลยขอบคุณมากครับ เฮ้ยนี่ไงถ้าพลังพอๆกันก็ปาดเข้าอยู่ เดี๋ยวผมเปิด2จอเอาโค้ดไหมนี่เอาเรื่อง เอาเรื่อง แต่วันที่15นะครับไลฟ์จะมีแจกโค้ดพิเศษ
殺戮乱人。
แจกโค้ดพิเศษสำหรับ20คนที่โชคดี ยังมีกติกาบอกแน่นอนนะครับว่าเราจะแจกกันยังไงนะครับ20คนเท่านั้นบอกเลยว่าของโคตรดีบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับรอได้เลยครับ โค้ดได้อะไรมั้งครับพี่ ยังไม่รู้ครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันโค้ดตัวเองยังไม่เติมเลยครับโค้ดตัวเองผมยังไม่ใส่ให้ ID ตัวเองเลยครับ โค้ดมีวันหมดอายุไหมน่าจะมีนะน่าจะมีนะครับ น่าจะใช้ได้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อันนี้มีโค้ดประจำช่องวันนี้นะส่วนวันที่15 20โค้ดนะครับ20โค้ดใส่ได้แค่1คนต่อ1โค้ดเท่านั้นด้วยนะครับ รอดูกันได้เลยนะครับผม ตั๋วดำ1ใบตั๋วดำ1ใบมีค่านะเว้ยอย่ามองข้ามไปนะเว้ย ตั๋วดำ1ใบมีค่านะ อย่ามองเป็นเรื่องเล่นๆนะคนไม่ได้การันตีจาก1ตั๋วดำ1ใบมีมาแล้วนะ อย่าดูถูกตั๋วดำ1ใบนะตั๋วดำ1ใบรวมๆกัน180ครั้งได้การันตี1การันตีนะ <laughs> แสดงว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมดูย้อนหลังแล้วใส่ได้ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับโค้ดวันนี้ใส่ได้ทุกคนโค้ดวันนี้ใส่กี่ครั้งไม่ใช่สิจะเรียกว่าใส่ได้ทุก ID ใส่ได้ทุก ID โค้ดวันนี้นะโค้ดวันนี้ใส่ได้ทุก ID แต่โค้ดวันที่20ไม่ใช่โค้ดวันที่15ใส่ได้แค่20 ID เท่านั้นนะครับ ใส่ได้แค่20 ID เท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ละคนจะได้ไปแค่1โค้ดเท่านั้นด้วยนะครับผมป้องกันการใส่ซ้ำนะครับผม วัคซีนแมน SR บวก SSR ใส่ของยังไงดีครับใส่ของเน้นถึกก็ได้นะครับจะได้ยืนนานๆจะได้ passive จะได้ทำงาน ลุ้นโค้ดวันที่15ไม่พอลุ้นวันที่16หวยต่ออีก ใช่เลย22แบงค์เลยนะ1ใบอย่าดูถูกนะ โค้ดกี่อันครับโค้ดวันนี้มีโค้ด1ครับโค้ด1โค้ดครับ กดไลค์กันเยอะๆ เฮ้ย ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าตรงนี้ ปึ๊บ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 มูเกจิริเซสกิ
殺戮乱人。
สัตว์เซเดกจิหาฝนสังหารปลามาแล้วจุดนี้ บึ๊บไป มาครับดาบแห่งแสงครับ ยัดมาอีกที เฮ้ยติดโล่อะต้อง transform silver ขั้นสุดยอดแล้ว transform silver ขั้นสุดยอด โค้ดที่พี่สร้างเองหรือว่าทีมงานสร้าง ทางตัวเกมครับทางตัวเกมครับทีมงานทางตัวเกมครับ ทีมงานสิครับ <laughs> มา ตรงนี้เป็นแฟลชประกายแสงปาดกันไปปาดกันมาเนาะเดี๋ยวรอดูอัศวินจักรกลนะ อัศวินเราได้มาครับ ดาบแห่งแสงมาก่อนนะ เฮ้ยอย่างนี้เราเริ่มสู้คนอื่นได้ละเรียบร้อยชนะแล้วว่ะเอาเรื่องตรงนี้เอาเรื่อง โอเค สุดยอดไปเลย